الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد باب في أحكام الشفعة วันนี้เรื่องฮุกกมเกี่ยวกับ ฮุกกม เรื่องหัวข้อเกี่ยวกับฮุกกมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการชุฟอะห์ ชุฟอะห์ก็คือการเรียกร้องสิทธิ์ซื้อก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ คนที่มีหุ้นส่วน มีหุ้นส่วนใน อสังหาริมทรัพย์ร่วมกันครับ แล้ว คนหนึ่งคนใดในบรรดาหุ้นส่วนเหล่านั้นเนี่ย ต้องการที่จะ ขายส่วนของตนให้กับคนนอกครับ โดยที่ บรรดาหุ้นส่วนเนี่ยหรือหุ้นส่วนของเขาเนี่ยไม่รับรู้ ถ้าว่าเขาขายไปแล้วเนี่ยครับ บทบัญญัติอิสลามนั้น อนุมัติให้ คนที่เป็นหุ้นส่วนกันนั้นเรียกร้องสิทธิ์ ในการที่จะไปขอนะครับ ซื้อส่วนนั้นจาก คนนอกที่รับช่วงซื้อต่อไปนะครับอันนี้คือชุฟะห์นะครับชุฟะห์วะชุฟะตุซาบิตะตุนบิสซุนนะติศอฮีฮะห์ ซุนนะห์ชุฟะห์นั้นมี หลักฐานปรากฏนะจากซุนนะห์ที่ซอฮีฮะห์ที่ถูกต้องครับ ก็คือไม่มีกล่าวไว้ในอัลกุรอานแต่ว่ามีหลักฐานปรากฏอยู่ในซุนนะห์ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บัญญัติเรื่องของชุฟอะห์เพื่อ ตัดไฟแต่ต้นลมครับก็คือเพื่อป้องกันความ เสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับ การเป็นหุ้นส่วนร่วมกันครับ ก็คือความเสียหายที่เกี่ยวข้องนะครับ กับหุ้นส่วน ซึ่งจะนำมาซึ่งความอะไร พิพาทบาดหมางนะ เป็นศัตรูกันนะครับในภายภาคหน้านะ ท่านอิบนุลกอยยิมนะครับอัลลามะอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าหนึ่งในความสวยงามของ ชะรีอะห์นะบทบัญญัติอิสลาม แล้วก็ เป็นหนึ่งในความยุติธรรมของชะรีอะห์นี้ก็คือ การที่ ชะรีอะห์นี้คำนึงถึงผลประโยชน์ของปวงบ่าวทุกคนแล้วก็นำบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับชุฟอะห์นี้ มาครับ แล้วก็ฮิกมะห์เหตุผล ของผู้บัญญัติ นั้น ก็ กำหนด ให้ ทำการขจัดความเดือดร้อน ที่จะเกิดกับบรรดา มุกัลลัฟทุกคนนะครับ เท่าที่สามารถที่จะทำได้ ในเมื่อเรื่องของ ชะรีกะห์นะเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนกันนั้นน่ะ จะมันจะนำมาซึ่ง จะนำมาซึ่งความ ไม่เข้าใจกันแล้วก็ความ การทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับโดยส่วนมากเลยครับ บทบัญญัติอิสลามก็จึงมีบัญญัติให้ ขจัด ความเดือดร้อนนี้นะ บางทีก็ด้วยกับการ แบ่งให้ลงตัวนะ บางทีก็ด้วยกับวิธีการชุฟอะห์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาต้องการที่จะขาย ส่วนของเขา แล้วก็ต้องการค่าตอบแทน จากส่วนนั้นของเขานะ หุ้นส่วนของเขาก็เป็นคนที่ มีสิทธิ์มากกว่า คนนอกนะครับ แล้วก็เขาก็จะต้องขจัด ภัยอันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดกับการเป็น หุ้นส่วนกัน โดยที่ คนขายเองก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าเขาก็จะได้ สิทธิ์ ตามจำนวนที่เขาต้องการขายเต็ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นฮุกกลม ที่สวยงามที่สอดคล้องกับสติปัญญาและก็สอดคล้องกับสัญชาตญาณ ของมนุษย์แล้วก็สอดคล้องกับผลประโยชน์ต่างๆของปวงบ่าวทุกคน และจากจุดนี้เนี่ยจึง เป็นที่ทราบกันดีว่าการใช้เล่ห์เหลี่ยม ชั้นเชิง ใดก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำให้การชุฟอะห์ตกไปนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ สวนทางกับความหมายดังกล่าวนี้ที่เป็นเจตนารมณ์ ของบทบัญญัติอัลอิสลามและก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สวนทางกับเจตนารมณ์ของอัลอิสลาม การชุฟอะห์นั้นเป็นที่ทราบกันดีหรือเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติ ของชาวอาหรับ ตั้งแต่ในยุคญาฮิลียะห์ ก่อนหน้าอิสลามแล้วนะเมื่อ คนคนหนึ่ง ต้องการที่จะขายบ้านของเขา หรือขายสวนของเขา เขาก็จะมาหาเพื่อนบ้าน หรือมาหาหุ้นส่วน หรือ หาอะไรครับ เพื่อนฝูงของเขานะ ที่สนิทสนมรักใคร่กัน แล้วก็ เสนอขายนะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าอะไรครับเป็นการให้สิทธิ์กับคนใกล้ตัวก่อนนะครับแล้วก็เขามีสิทธิ์ก่อน ก็เลยเรียก สิ่งการกระทำดังกล่าวนี้ว่า อัชชุฟอะห์นะครับเพราะว่าชุฟอะห์เนี่ยมาจากภาษาอาหรับรากศัพท์ก็คือเชนฟา อินนะคำว่าเชนฟาอินเนี่ยความหมายของเชนฟาอินเนี่ยจะหมายถึง เอ่อหมายถึงคู่ อะไรที่มันเป็นคู่เพราะนั้นจึงหมายถึงอะไรครับคู่ของหุ้นส่วน ที่เป็นหุ้นส่วน ซึ่งกันและกัน ชุฟอะห์ใน นิยามของ หรือใน ในนิยามของบรรดาในนักนิติศาสตร์อิสลามก็คือการที่หุ้นส่วนนั้นมีสิทธิ์ ที่จะ ถอน ส่วนของหุ้นส่วนของเขาจากบุคคลที่ถูกโอน ไปให้ โดย แลกเปลี่ยนด้วยกับทรัพย์สินนะ ก็คือเราไปซื้อ ไปซื้อต่อจากคนคนนั้นก็คือ บังคับซื้อเลยนะครับโดยให้ราคาเท่าที่ เขาได้ซื้อไปจากหุ้นส่วนของเรา เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า คนที่ ชาเฟียเนี่ยก็คือคนที่คนที่ไปซื้อต่อ จากคนนอกเนี่ย เท่ากับเขา ได้ไปซื้อ สิทธิ์ของหุ้นส่วนของเขานะ ที่ทำข้อตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย และก็เป็นความจำเป็นนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของ ผู้ซื้อที่เป็นคนนอกนี้ด้วยเนี่ยที่จะต้องส่งมอบ ส่วน ที่ หุ้นส่วน ดังกล่าวนั้น มาเรียกร้องในการที่จะซื้อด้วยกับราคาที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ ตกลงกันไว้นะครับยินยอมกันไว้นะครับ เพราะว่ามีบันทึกจากท่านอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็ท่านอิหม่ามบุคอรีรายงานจากท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอฎอบิชชุฟอะติ ฟีกุลลิมาลัมยุกซัม ฟะอิซาวะกะอะติลฮุดูด วะซุรริฟะติตตุรุกฟะลาชุฟอะ ท่านจาบิรบินอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ตัดสิน ให้มีการชุฟอะห์ในทุกสิ่ง ที่ยังไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนนะครับ อย่างลงตัว แล้วถ้ามีการ และถ้าหากว่ามีการ วางหลักเขตกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จำแนกแยกแยะ ถนนหนทางของ แต่ละพื้นที่แล้วนะเมื่อนั้นก็จะไม่มีการ ชุฟอะห์ครับ ก็คือในกรณีที่ความหมายของหะดีษนี้คืออะไรครับ ท่านนบีมุฮัมมัดตัดสินให้มีการชุฟอะห์ในทุก สิ่งที่ยังไม่ไม่ได้แบ่ง แต่ถ้าว่าแบ่งแล้วนะ ปักหลักเขตแดนกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แบ่งถนนกันเรียบร้อยแล้วนะทางไหน ผ่าน ตรงไหนนะแล้วก็ แต่ละคนจะต้อง เอ่อ ต้องอะไรครับให้ทาง ถนนส่วนกลางเท่าไหร่ แบ่งกันเป็นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ชุฟอะห์แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นหุ้นส่วนอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นในหะดีษตัวนี้เนี่ยจึงเป็นหลักฐานยืนยัน การชุฟอะห์ สำหรับคนที่เป็นหุ้นส่วน แล้วก็ หลักฐานต้นนี้เนี่ยหะดีษต้นนี้เนี่ยเป็นอะไรครับหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรื่องของชุฟอะห์นั้น เป็นเรื่องที่ใช้กับสิ่งที่มันเป็น แผ่นดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินที่มันเป็น สังหาริมทรัพย์นะที่เคลื่อนย้ายได้เช่น อุปกรณ์ เครื่องใช้ไม้สอยหรือสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ เดรัจฉานอะไรพวกนี้นะครับ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลายะฮิลลุละฮูอันยะบีอะฮัตตายุซินะชะรีกะไม่ฮาลาลไม่อนุญาต สำหรับเขาที่จะขาย จนกว่าเขาจะขออนุญาตหุ้นส่วน ของเขา เพราะนั้นหะดีษตัวนี้จึงบ่งว่าอะไรครับไม่ฮาลาล ที่หุ้นส่วนนั้นจะขายส่วนของตน จนกว่าจะได้เสนอขายให้กับหุ้นส่วนของเขาเสียก่อน ท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่า ฮุริมะอะลัชชะรีกอันยะบีอะ ฮุริมะอะลัชชะรีกอันยะบีอะฮัตตายุซินะชะรีกะเป็นที่ต้องห้ามสำหรับหุ้นส่วน ที่จะขายส่วนของเขาจนกว่า จะขออนุญาตนะ หรือจนกว่าจะบอก แก่หุ้นส่วนของเขา เสียก่อน ถ้าหากว่า เขาขายไปโดยพลการโดยที่ ไม่ยอมบอก อกหุ้นส่วนของเขาหุ้นส่วนของเขาก็มีสิทธิ์ในสิ่งนั้นมากกว่า แต่ถ้าหากว่าเขาได้บอก หุ้นส่วนของเขาแล้ว แล้วหุ้นส่วนบอกว่า ฉันไม่ต้องการหรอกนะครับ เมื่อนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา เรียกร้องอีกในภายหลังนี่คือ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ สอดคล้องกับฮุกกลมของบทบัญญัตินะแล้วก็ ไม่มี หลักฐานใดที่จะมาขัดแย้งนะแล้วก็ ทัศนะที่ถูกต้องแล้วเนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นทัศนะที่สามารถที่จะ ตัดสินได้เลยนะ อันนี้คือ คำพูดของท่านอิบนุลกอยยิมนะครับ ก็คืออิบนุลกอยยิมบอกว่าชุฟานั้นจะตกไปโดยปริยายถ้า หุ้นส่วนที่ ถูกบอกกล่าวเล่าขานแล้วนะว่า หุ้นส่วนของเขาจะขายแล้วเขาก็บอกว่าฉันไม่มีความต้องการเมื่อนั้นเนี่ย สิทธิของเขาสิทธิในการ เรียกร้องหรือว่าการเรียกร้องสิทธิซื้อก่อนของเขานั้นก็จะตกไปโดยปริยายนะครับ ชุฟานั้นเป็น สิทธิตามบทบัญญัติที่จำเป็นจะต้อง ให้เกียรติ แล้วก็ฮารอม ที่ใครจะใช้ชั้นเชิงหรือ เล่ห์เพทุบายในการที่จะทำให้ สิ่งดังกล่าวนั้นตกไป เพราะว่าชุฟานั้นถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่อ ปกป้อง ความเดือดร้อนที่จะเกิดกับหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ในการที่จะทำให้หุ้นส่วนของเขานั้นหมดโอกาส เท่ากับเขาได้สร้างความเดือดร้อนให้กับหุ้นส่วนของเขาแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นการละเมิด สิทธิของบุคคลผู้นั้น ท่านอิหม่ามอะห์มัดกล่าวว่าลายะญูซุชัยอุนมินัลฮิยะลีฟีอิบตาลิฮาวะลาอิบตาลิฮักกิมุสลิมวะลาอิบตาลิฮักกิมุสลิม อิหม่ามอะห์มัดกล่าวว่าไม่อนุญาต แม้แต่น้อยในการที่จะ ใช้ชั้นเชิงในการที่จะ ทำลาย สิทธิดังกล่าว แล้วก็ไม่อนุญาตให้เราใช้ชั้นเชิงที่จะ ทำลายสิทธิของพี่น้องมุสลิม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตัรตะกิบูมัรตะกบะติลยะฮูด ฟะตัสตะฮิลลูมะฮาริมัลลอฮิบิอัดนัลฮิยัล ความว่าพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ก่อ อาชญากรรม เช่นเช่นที่ชาวยะฮูดเคยก่อมาก่อน แล้วพวกท่านทั้งหลาย ก็จะทำให้สิ่งต้องห้ามต่างๆของอัลลอฮ์ กลายเป็นของฮาลาล ด้วยเล่ห์เหลี่ยมตื้นๆก็คือทุกคนมองออกว่าอันนี้เป็นเล่ห์เหลี่ยมนะครับ ชั้นเชิง หนึ่งในชั้นเชิงที่ ถูกนำมา ใช้ในการที่จะทำให้สิทธิ ของการชุฟอะห์ตก ก็คือการที่เขา เสแสร้งหรือแสดง หรือหลอกว่า เขา มอบเป็นของกำนันเขามอบส่วนของเขาเนี่ยเป็นของกำนันกับอีกคนหนึ่งนะ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้มอบเป็นของกำนันกำนันให้หรือไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาแต่ว่าเขาไปแอบขายกันนะ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือ การที่เขาโกงราคาให้สูง เพื่อที่จะให้หุ้นส่วนเขานั้นไม่สามารถที่จะซื้อได้ แล้วความเป็นจริงก็คือเขาไปขายให้กับคนอื่น ในราคาที่มันไม่ได้สูงขนาดนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่ง ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่า วะมาวุจิดะมินัตตัศรุฟาตลิอัจลิลอิห์ติยาลอะลาอิสกาติชชุฟอะฮ์ฟะฮุวะบาติล และ สิ่งใดก็ตาม ที่เป็นการประพฤติปฏิบัติกันของผู้คน โดย มุ่งหวังนะจากการกระทำดังกล่าวเพื่อที่จะ เป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ในการที่จะ ทำให้สิทธิ ในการชุบะนั้นตกไปการกระทำดังกล่าวนั้นถือเป็นโมฆะ ก็คือถ้าจับได้หรือว่า ถ้าสอบสวนกันมาผู้ที่เป็นฮากิมหรือผู้ที่เป็นกอดี จับได้ว่าเนี่ยเป็นการใช้ชั้นเชิงหรือเล่ห์เหลี่ยม เขาก็ต้องตัดสินว่านี่เป็นโมฆะ เพราะว่า ไอ้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ข้อเท็จจริง ในการทำข้อตกลงกัน ได้เลยแม้แต่น้อย หรือการใช้สมบัติสำนวนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงใดๆได้ การเล่นลิ้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงใดๆได้ กรณีของชุฟอานั้นก็คือ กรณีที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะหรือว่าแผ่นดินที่ ยังไม่มีการแบ่งนะครับ ก็คือรู้เพียงแต่ว่าแผ่นดินผืนนี้นะมีหุ้นส่วนร่วมกันสองคนสามคนอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไม่ได้แบ่ง ส่วนของแต่ละคนอย่าง ตายตัวนะ วะมาอุจิดะบินัสริ ขอโทษ เอ่อ แล้วก็ สิ่งที่ อยู่บนแผ่นดินนั้นด้วยนะ ก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็คือแผ่นดิน เอ่ออาคารบ้านช่องนะ ต้นไม้ต่างๆที่อยู่บนแผ่นดินนั้น แต่ถ้าว่า มีการแบ่งสรรแผ่นดินกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมี ของบางอย่างที่ ยังไม่ได้แบ่งแล้วก็ยังใช้ร่วมกันอยู่ อย่างเช่นถนนหนทาง หรือเอ่อทางน้ำ ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าชุฟานั้นยังคงอยู่นะครับ ในทัศนะที่ถูกต้องที่สุดจากทั้งสองทัศนะของนักวิชาการ เพราะว่ามันก็เข้าข่าย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะอิซาวะกะอะติลฮุดูดฟะซุรริฟัต ฟะซุรริฟัติตตุรุกฟะลาชุฟอะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าถ้าแล้วถ้า เขต นั้นถูก กำหนดเรียบร้อยแล้ว ถนนหนทางถูกจำแนกแยกแยะแล้วเมื่อนั้นจะไม่มีการชุฟะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยนะ ถึงแม้ว่า ตัวของพื้นตัวของอะไรครับที่ดินอาจจะแบ่งแล้วแต่ว่ามันยังมีส่วนกลางร่วมกันอยู่ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่เคลียร์นะครับ ก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่ายังไม่แบ่ง ยังไม่ได้แบ่งเต็มร้อยนะครับ มันเหมือนกับว่าฮุดูดหรือเขตนั้นยัง ยังยังแบ่งไม่ไม่ไม่ลงตัวหรือยังไม่ชัดเจน แล้วก็ถนนหนทางก็ยังจำแนกแยกแยะไม่ได้นะครับ ยังใช้ร่วมกันอยู่ ตรงนี้เนี่ย ก็เท่ากับสิทธิ์ในการชุฟอานั้นยังคงอยู่ ท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าวะฮุวะอัศฮุลอักวาลฟีชุฟอะติลจิวารอันนี้คือทัศนะที่ถูกต้องที่สุดในเรื่องของการชุฟอาของการ เป็นอะไรครับการเป็นเพื่อนบ้านกัน และนี่เป็นมัซฮับของอะห์ลุลบัศเราะห์ แล้วก็เป็นหนึ่งในสอง ของมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดและเป็นการเลือกของเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ เชคตะกียุดดีนกล่าวว่าอะไรครับชุฟะตุลจิวารมะอัชชิรกะ ฟีฮักกินมินฮุกูกิลมิลมินตรีกินวะมา วะนะฮุ บอกว่าชุฟะตุลจิวารนั้น เป็นสิทธิ อย่างหนึ่งของ สิทธิต่างๆที่ จะสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือ ทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรครับควรที่จะดำเนินการไปตามนี้แล้วก็ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราได้ รวบรวมหลักฐานต่างๆจากหะดีษต่างๆมานำเสนอแล้วนะครับ เพราะว่าการ การอยู่ร่วมกันการเป็นเพื่อนบ้านกันครับ นั้น ทำให้ เกิด การมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง สิทธิ์ซื้อก่อนดังกล่าวนี้ เพราะว่าบทบัญญัติได้บัญญัติชุฟามาเพื่อที่จะ ขจัดความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น กับเพื่อนเพื่อนบ้านหรือหุ้นส่วนนะครับ เพราะว่าไอ้ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยส่วนมากก็คือการที่ มีกรรมสิทธิ์ร่วมกันนี่แหละครับแล้วก็ มีการเป็นเจ้าของครอบครองที่ ปะปนกัน ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าชุฟอานั้น เป็นสิ่งที่ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ หุ้นส่วน เรียกร้อง เมื่อ รับทราบ ว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้น ก็คือถ้าเรารับทราบแล้วว่าเขากำลังจะซื้อขายกันหรือซื้อขายกันไปแล้วก็ตามนะครับ พอเรารับทราบแล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องอะไรครับรีบดำเนินการในการเรียกร้องใช้สิทธินี้ในเมื่อเราทราบแล้ว แต่ถ้าหากว่า เรารับทราบแล้วแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการเรียกร้องใดๆขณะที่รับทราบเมื่อนั้นเนี่ยถือว่าสิทธิ์ในการชุฟาของเขาก็จะตกไป โดยปริยาย แต่ถ้าหากว่าเขายังไม่ทราบ ไม่ว่าเวลาจะเนิ่นนานผ่านไป แค่ไหนก็ตาม ก็ถือว่าเขายังมีการมีสิทธิ์ในการชุฟอะห์อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปหลายปี ก็ตามนะครับ กล่าวกล่าวอิบนุฮุบัยเราะห์ท่านอิหม่ามอิบนุฮุบัยเราะห์กล่าวว่า اتفقوا على أنه إذا كان غائبا فله إذا قدم المطالبة بالشفعة บรรดานักวิชาการมีความเห็นตรงกันว่าถ้าหากว่าเขาไม่อยู่ ตอนที่มีการทำการซื้อขายกัน เมื่อเขากลับมานะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เรียกร้อง ชุฟอะห์ดังกล่าวนี้ แล้ว ชุฟอะห์นั้นก็เป็น สิทธิ์ของบรรดาหุ้นส่วนตามปริมาณการครอบครองของพวกเขา เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ เกิดด้วยกับสาเหตุของการครอบครอง เพราะฉะนั้น สิทธิการเรียกร้องดังกล่าวก็ตามปริมาณ การครอบครองของเขา ถ้าหากว่า หุ้นส่วนคนหนึ่งคนใด ยอมตะนาซัลก็คือ เอ่อ ยอม แปลว่าอะไรดี คือ ไม่ไม่เรียกร้องสิทธิดังกล่าวนะ แล้ว หุ้นส่วนคนอื่นๆก็เข้ามา รับส่วนของเขาไปหมดเลย หรือทิ้งหมดเลย ตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้อะไรครับ ไม่ให้เกิดการเดือดร้อนกับผู้ซื้อ เพราะว่าการสร้างความเดือดร้อนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติอิสลามแล้วก็จะต้องถูก แก้ไขเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็คือความหมายของมันก็คือว่าอะไรครับอย่า อย่าทำตัวเป็นตะเข้ขวางคลองก็คือไม่ดำเนินการใดๆเลยถ้าหากว่าเราไม่ต้องการแล้วนะครับ เราก็อะไรครับควรที่จะให้สิทธิ์กับผู้ซื้อของเขานะครับในการที่จะ ซื้อ สิทธิ์ที่มันเป็นส่วนของหุ้นส่วนของเรา อะไรประมาณนี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัด แค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของชุฟอะห์นะครับ ก็คือการ เรียกร้องสิทธิ์ซื้อก่อน ในกรณีของคนที่เป็นหุ้นส่วนของอสังหาริมทรัพย์ร่วมกัน วัลลอฮุตะอาลาอาลัม